สวัสดีครับผมวันนี้เป็นวันที่ 29 กันยายน 2564 นะครับ ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับ Pastel K161 นะครับ ก่อนจัดส่งลูกค้านะครับผม อันนี้จัดส่งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับแม่สายนะครับ จัดส่งของคุณนัทนะครับผม ขอรีวิวเร็วๆเลยนะครับผม เพราะว่ามีหลายตัวเนาะที่ต้องแพ็คส่งลูกค้านะครับ โอเค ลำโพงติดสองข้างนะครับผม ผมเช็ค ริมนะครับเทียริมนะครับผม เวลาเปิดนะครับ แนะนำอย่าเปิด volume สุดนะครับเปิดสักครึ่งเดียวก็พอครับ เพื่อ save ดอกลำโพงไว้เนาะ ดูนะครับ อันนี้ผมถือกล้องด้วยนะครับ แล้วกดด้วยนะครับ ภาพชัดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็ ก่อนแกะกล่องให้ลูกค้านะครับ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ เพื่อสินค้ามีปัญหาจะได้ ติดต่อเพื่อเปลี่ยนกับทางร้านได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ